สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ ถ้าท่านเป็นคริสเตียน ท่านก็อาศัยอยู่ในความสว่างเหมือนพระเยซู และได้รับอภัยโทษจากความบาปทั้งสิ้นทั้งปวงของท่านแล้วตลอดไป ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์สถิตอยู่ในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ได้ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น คริสเตียนเราอยู่ในความสว่างเหมือนพระเยซูคริสต์อยู่ในความสว่าง ความสว่างเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัย อยู่ในความสว่างหรืออยู่ในความมืด ไม่ใช่อยู่ในความสว่างครึ่งหนึ่ง หรืออยู่ในความสว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่อยู่ในความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ในความมืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดจึงบอกว่า ขณะที่เราอยู่บนโลกนี้ เราได้เป็นเหมือนพระเยซูคือเป็นความรัก เป็นความสว่างเหมือนที่พระองค์เป็นความสว่าง หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือ เราเป็นความสว่างเท่าๆกับที่พระองค์เป็นความสว่าง พระเยซูเป็นศีรษะ เราเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งอยู่ในร่างกายของพระองค์ พระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์ เราก็เป็นชีวิตนิรันดร์อยู่ในพระองค์ พระเยซูเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรม เราเป็นกิ่งที่ต่อติดอยู่ในพระองค์ เราจึงเป็นความชอบธรรมเหมือนพระองค์ พระเยซูคริสต์เป็นศิลามุมเอกของพระวิหารทางฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า ที่เรียกว่าคริสตจักร คือประชากรของพระเจ้า เราเป็นศิลาก้อนหนึ่งอยู่ในพระวิหาร เป็นประชากรของพระเจ้าคนหนึ่ง อยู่ในครอบครัวของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน คริสเตียนเราอยู่ในพระเยซู และพระเยซูอยู่ในเรา และเรากับพระเยซูอยู่ในพระเจ้าพระบิดา เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ไม่มีใครสามารถพรากเราไปจากสถานที่นี้ สถานะนี้ได้ ตามพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า และในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ได้บอกว่า อีกทั้งขอบคุณพระบิดาผู้โปรดให้ท่านมีส่วนร่วมได้รับมรดกของบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าในอาณาจักรแห่งความสว่าง ด้วยว่าพระองค์ได้ช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และนำเราสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรผู้เป็นที่รักของพระองค์ เราได้รับการไถ่คือการยกโทษบาปจากพระองค์ พระเจ้าอวยพรครับ